โอ้ตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไร <laughs> อุ้ยทุกคนวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก แรกจริง ๆ แรกแบบแรกเลย ทายสิมันคืออะไร ทายสิแทนแทนแทนปรึ้งบึงสีไฟครับผมที่เขาทำกัน ต้องบอกว่าอันนี้คือครั้งแรกในชีวิต <laughs> ต้องบอกว่ามาครั้งแรกในชีวิตนะครับ นี่คือสถานที่ที่เขาทำใหม่ขึ้นมานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าปรับปรุงนะครับ ในส่วนของบึงสีไฟนะครับ ให้เป็นที่นิยมและเป็นที่นิยมแบบมากๆด้วยนะครับ นี่ทุกคนเป็นไง สวย เพิ่งจะเคยมาทุกคนนี่แอบตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นจริงๆนี่คือครั้งแรก เขามารีวิวกันเยอะมากแล้วทุกคน แต่ว่าตัวเจมเองอ่ะยังไม่ได้มีโอกาสที่แบบจะมาทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรของเรานั่นเองนะครับ บรรยากาศดีมาก สวยมาก โล่งกว้าง อากาศปลอดโปร่งสุดๆ ทุกคนดูดิ เห็นไหมเลิศอ่ะบึงสีไฟของเรานะครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะ เจมอยากให้มามากๆเลยนะ เจมบอกเลย และนี่นะครับ ตอนเย็นนะครับเขาก็จะมีของขายประมาณนี้เลยทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยเจมมาในช่วงตอนกลางวันนะครับ ก็ยังไม่มีของขายนะครับ ทุกคน แต่อยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศ มันดีจริง ๆ นะ นี่คือแบบตื่นเต้นมากนะ ก็เลยแบบว่าทำคลิปเลยนะครับ บอกเลย นี่ครับ เขาก็จะมีที่จอดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ บรรยากาศ แล้ววันนี้เจมาในช่วงที่ไม่มีแดดเลยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบหนาวพอดีนะครับ เจมอยากจะบอกว่าทุกคนควรมาเที่ยวในเวลานี้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมานั่งนะครับ ชิลๆกันตามใต้ต้นไม้นะครับ ทุกคนมันดีมากนะฮะ อันนี้คือบึงสีไฟบ้านเรานะครับ อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ มาลอง แต่เชื่อว่าหลายๆคนมาเยอะแล้วมาบ่อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเจมเองอ่ะเพิ่งจะเคยมาครั้งนี้คือครั้งแรกครับผมและตอนเย็นนะครับเขาก็จะมีของขายเต็มเลยทุกคน แต่ตอนนี้เจมมาในช่วงเช้าเนาะเขาก็ยังไม่เอาของมาตั้งกันครับ อากาศดี อากาศแบบเย็นสบาย ถ้าใครมาช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงที่แบบมีความหนาวเพียงเนาะ
มีความเย็น
มีความเย็นหนาวแล้วก็มีฝนพรำๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามาในช่วงเย็นอ่ะเจมว่าน่าจะได้อีกหนึ่งบรรยากาศ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้คือบรรยากาศเขาดี ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบมาลองนะครับ นี่เป็นไง สวยงาม คือเพิ่งได้สัมผัส
ตั้งแต่ทำมาเพิ่ง
ตั้งแต่ทำมาเพิ่งได้สัมผัสเพราะว่าเจมเปิดร้านแล้วเจมก็ไม่ค่อยมีเวลามา
ใช่
แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้มาตอนเย็นเลยสักครั้ง ครั้งนี้ก็มีโอกาสแบบว่าผ่านไปผ่านมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้อยากแวะเลย
ใช่
ดีปะดีเนาะ บรรยากาศสุดยอดมากพิจิตรบ้านเรา อยากให้ทุกคนมาลอง เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป เดี๋ยวเจมส์จะถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายรูปที่บึงสีไฟของเราแบบธรรมชาติธรรมชาติที่มันไม่ได้มีอะไรปรุงแต่งเลย นอกจากธรรมชาติจริง ๆ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน